สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ชายนนท์ซาวด์นะครับ เครื่องเสียงบ้านๆนะครับ วันนี้เราได้ความรู้จาก ผู้รู้ใน YouTube อีกท่านหนึ่ง เราก็เลยมา ลอง ทดสอบดูว่า ความรู้นั้น มันดีมันเจ๋งยังไงหรือเปล่านะครับ เอาแบบบ้านๆเลยวันนี้เราก็ ความรู้ของเราก็คือว่าที่เราได้มาคือว่าใช้ Equalizer Analog กับ Madoni นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดิจิตอลนะครับ มันเป็นทั้ง คอร์สเป็นทั้ง EQ นะครับ เป็น processor มันหลายอย่างนะครับในตัวเดียวกัน แต่ตัวนี้ก็จะเป็น EQ นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองต่อ เพื่อมาใช้งานทดสอบว่าใช้ผสมผสานแล้ว มันดีจริงไหมนะครับ อันดับแรกเลยเราก็มาที่ทาดานะครับ รับบลูทูธวันนี้เราเป็นบลูทูธแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็จะใช้ power tap เป็นตัว ปล่อยเสียงกลาง กับ ปล่อยซับ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเป็น 8 นิ้วนะครับ กับ 12 นะครับ วันนี้เราจะมา ฟังในห้อง เพราะว่าข้างนอกยุงเยอะนะครับ เพราะเราเปิดดูความรู้เราลองมาต่อเลยนะครับ มาต่อเลย ต่อโดยการผ่านนี่นะครับ มิกเซอร์นะครับ มาเข้าที่ Equalizer แบบ Analog แล้วก็มาเข้าดิจิตอลเลยนะครับ เราก็ จะประมาณนี้ก่อนเลยนะครับ ปั๊บ เราต่อจากนี่เข้ามานี่ปุ๊บ เรามาลองฟังเสียงกันนะครับ เอาเป็นเสียงกลางก่อนนะครับ ดูครับ โป๊ะโป๊ะอยู่นะฮะ แล้วมีตุ่มบายพาสเพื่อจะทดสอบว่า ถ้าเรากด ไม่ผ่านนี่ เสียงมาจากนี่โดยตรงจะเป็นระดับไหนนะครับ เดี๋ยวรอฟังจังหวะเสียงเพลงนะครับ เราจะกดตัวนี้เลยนะครับ เราอยู่ระยะนี้นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มเสียงหน่อยหนึ่งครับ ใส่หูฟังนะครับผม นะครับ เป็นไงครับ อันนี้ก็จะนุ่มลึกเข้าไปหน่อยนึงนะครับ จะนุ่มแบบเสียง บางเสียงจะนุ่มนะครับ เสียงที่เราทำการคัดเพิ่มนะครับ จาก ตัวของ Equalizer Digital เองนะครับ อาจจะไม่เพียงพอนะครับ ดูครับเรากดเข้าไปในการผ่าน Equalizer แบบ Analog อีกที เสียงก็จะ หวานมีความแหลม ใสนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราลองกดนะครับนี่ครับดูปลายนิ้วนะครับกด มันก็จะมีความฉามาอีกนิดนึงนะครับ นุ่มไปหน่อยนิดนึง อ้าวเรามาลองฟังเสียงเบสมั่งนะครับเสียงเบสมั่ง เราลองกดครับ หายไปเห็นไหมครับ หายไปดูเรากดนะครับ อ้าว ลึกเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งครับลึกเข้าไปนุ่มลึกเข้าไปอีก กดเข้าไป จางลงไหมครับ จางลงออกจะแข็งๆนิดนึง นุ่มลึกไปอีก ลองนะ จางลงออกจะแข็งๆกว่า เป็นไงนุ่มลึก มาทั้งกลาง ทั้งซับนะครับเดี๋ยวเราจะกดดูอีกทีนะครับ กดคู่ กดผ่านครับ นะเบสก็หาย กลางก็ฉ่าไปหน่อยนึง ออกจะสักๆหน่อย ผ่าน EQ Analog นุ่มลึกใช่ไหมเบสลึก เสียงโป๊ะก็ยังอยู่ กดผ่าน อนาล็อกไม่ทำงานกดผ่านอนาล็อกไม่ทำงานสีแดงขึ้น กดผ่านอนาล็อก นุ่มลึกขึ้น ใสขึ้นเสียงกลางเป็นไงครับ กดแล้วเป็นไงครับเสียงแบบสากขึ้น และ sub bass ก็แข็งแล้วก็เพลาลง ทั้งนั้นที่เราคัดเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่นะครับเห็นไหมเราก็คัดในตำแหน่ง เราคัดเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ก็มาลองดูแล้วรู้สึกเสียงดีขึ้นนะครับ เสียงดีขึ้นจริงๆนะครับ มาผ่านอนาล็อกดูนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ ถ้ามี Equalizer แบบอนาล็อกอยู่แล้วด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่จะมาซื้อดิจิตอลนะครับ มันอาจจะมีเราก็ไม่ต้อง เอาไปทิ้งไว้ไหนนะครับ หรือไม่ต้องไปขายต่อนะครับ ถ้าเอามาเน้นเพื่อมีลูกเล่นมากขึ้นนะฮะ เราก็ เอามาเสริมได้เลย เปรียบเสมือนเรามี mix ดีๆ ที่ว่า mix ใหญ่ๆนะครับ ในตัวคัดเสียงมีพลังเสียงที่ดี ก็คือเหมือนกับ เราได้ mix ที่มีคุณภาพมากขึ้น จากการที่เราซื้อ mix ที่แบบไม่ได้ อาจจะไม่ใช่เป็นของนอก อาจจะการคัด gain หรือเพิ่ม gain บางจุดบางความถี่ ที่ mix บางแต่ละยี่ห้อมีไม่เท่ากัน เราก็ใช้ตัวนี้เหมือนเปรียบเสมือนของ Equalizer เข้าไปอยู่ใน mix นะครับ เพราะว่าเราออกมานี่เข้า Equalizer แบบอนาล็อกก่อน แล้วก่อนที่จะไปเข้าที่ Marani ที่เป็นดิจิตอลนะฮะ เราก็เหมือนเราเสริมทับเข้าไป เสริมรายละเอียด ในเสียงเพลงต้นฉบับเข้าไปก่อนที่จะเข้า Maroni อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะได้คุณภาพเสียงที่เพิ่มมากกว่า ในความรู้สึกผมนะครับก็เหมือนเรายัดเข้าไปยัดคุณภาพเสียงที่แบบว่า mix เราไม่ได้คุณภาพเสียง ที่เป็นอินเตอร์นะครับ ในกรณีแบบว่า mix ที่เราพอใช้ได้อย่างเงี้ยครับ แต่ละ mix โปรเลยอาจจะแบบเขามีทั้ง Equalizer ในตัวอยู่แล้วนะ mix บางคนก็ พวก Yamaha พวกหรือว่าหลายๆยี่ห้อนะครับ อาจจะเป็นแบบว่า มีความถี่ที่ให้เลือกแล้วก็ ดันบางความถี่ได้สูง แล้วก็ตัดความถี่บางอย่างได้ทีนี้เราก็มาเสริมเข้าไปที่ตัวนี้เพราะว่า ของ Maroni เลยเนี่ย ใน Equalizer ของมันนะครับผม นะฮะใน Equalizer ของมันนี่ มัน มีแค่ นะฮะเห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 band 7ความถี่ที่เราสามารถที่คัดหรือว่าเราสามารถที่ boost นะฮะ แต่ เรามาเสริมทับด้วยต้นฉบับเสียงก่อนที่จะมาเข้าตัวนี้ เรามาคัดหรือเรามาเพิ่มอีกไง นะฮะให้มันรู้สึกว่า มีความคมชัด มีความนุ่มลึก มีความใสสะอาด ในเสียงที่ ก่อนเข้ามา ใน ใน อิคอไลเซอร์ แบบดิจิตอลนะครับ เขาเรียกว่าอะไร processor นะมันหลายอย่างนะในเนี้ย ก็เรียกว่าคอร์สดิจิตอลนะกันเนาะประมาณนั้น ผมก็เลยคิดว่า ในท่านผู้รู้คนนั้นน่ะก็ อยากจะสื่อให้เห็นว่า เราเหมือนเรา เพลงใน YouTube หรือเพลงในต่างๆต้นฉบับมันอาจจะออกมาที่มัน ไม่ดีเราก็มาเหมือนกับปรุงแต่งก่อนที่จะเข้าไป ในเครื่องคัดเสียงเนี้ยอีกทีหนึ่งนะครับพยายามเหมือนกับต้นฉบับตรงนี้นะครับพยายามใส่เข้าไปให้เต็มๆนะครับก็เหมือนเราตั้งเกณฑ์ที่มันได้ที่สมบูรณ์แบบนะครับใช่ไหมล่ะ เราได้คุณภาพเสียงที่ดีเหมือนกับเราเลือกเกณฑ์ตรงนี้ ปรับตรงนี้ให้มันได้ดีที่สุดนะครับ เนี่ยแหละเหมือนเราคัดเข้าไปในเนี้ยเราก็คัดต่อเข้าไปอีกก่อนที่จะเข้ามา ระดมพลที่นี่แล้วก็จ่ายออกไปตาม power ต่างๆนะครับ จ่ายตาม power ต่างๆแล้วก็ออกสู่เข้ากับ ลำโพงนะครับนี่นะครับผมว่า แนวความคิดของท่านผู้นั้นก็ ผมว่าสำหรับผมก็ประมาณ 80-90% เลย เพราะว่าเรามีมิกที่ อยู่ในระดับว่ามือสมัครเล่นนะฮะ แล้วเรามีตัวนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ บางคนบอกว่าทำไมเราไม่เลือกมิกดีไปเลยก็เราเป็นมือสมัครเล่นแล้วเพิ่งเราซื้อเป็นบางอย่างมาเราซื้อแบบสมทบมานะครับเราเป็นแบบ เครื่องเสียง บ้านๆนะครับเริ่มแรกนะครับเราซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้อยากขาย แล้วก็มาซื้อตัวนี้อีกทีหนึ่งแต่ตัวนี้จริงๆก็เสียงใสมากเลยวันนี้ที่ผมเปิดอยู่ข้างนอกนี่ก็ใสอยู่แล้วตอนนี้เราจะมาลองดูพรุ่งนี้ตอนนี้เราใช้ดูกับตู้นี้ก่อนเพราะตู้นี้มันยังไม่มี network อะไรนะครับ เราไม่ได้ใส่ network ไม่ได้ใส่เอามาเป็นลำโพงดิบๆเลยมันเป็นลำโพงของ ตัวนี้เป็นลำโพงเสียงกลางของ home theater ผมแกะมาใส่เพราะมันเป็น8นิ้วนะครับเสียงแหลมก็เป็นของโอบอ้อมธรรมดาแต่นี้ก็เป็นของ sub 12 sub อินซีนะครับเป็นของ AS PowerTech นะครับ ตัวนี้แต่ก็มาลองคัดเสียงแล้วผมว่ามันได้มากกว่าเพราะปกติแล้วผมลองมา ใช้ปีนะครับแล้ววิ่งเข้า ถ้าเกิดเป็นชุดนี้นะครับ ผมมาวิ่งเข้ากับ วิ่งเข้าปีเลยนะครับผมว่าคุณภาพปีก็แรงนะครับแต่ปีแรงแต่ไม่มีการคัดเสียงครับ ปีนี้ผมว่าแรงครับแต่ว่ามันไม่มีการคัดเสียง แต่เนี่ยเรามาเปลี่ยนจากการ ระดมพลแล้วก็มาคัดแล้วก็มาตัดแล้วก็มาบูตบางอย่าง เสียงดีครับ ยอมรับเลยว่าเสียงดีลองดูเลยนะครับผม เราต้องมาลองดูกันนะครับจะเกิดเพื่อนๆแนะนำนะครับแล้วก็ฝากนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดติดตามผมนะครับ ชายนนท์เครื่องเสียงบ้านๆนะครับ ชายนนท์ซาวนะครับผมแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้กดแชร์ให้กับนัก เครื่องเสียงบ้านๆต่อๆกันไปนะครับ ให้มาลองมาดูแล้วก็มาแชร์ความคิดเห็น แล้วก็มาลองดูว่าลองใช้ผสมผสานแล้วดีไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าชอบอนาล็อกนะครับอนาล็อกมันก็เล่นง่ายแล้วก็คัดเสียงได้พอควรดีเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็ว่ามันก็หวานนะครับ ที่ผมลองใช้ดูก็ถ้าคัดเป็นมันก็โอเคเหมือนกัน แต่เรามาระดมเสียงเพราะว่ามันมีก้านขยับก้านที่แบบ เลือกความถี่ได้หลายกว่า บางอย่างที่เรายังคัดไม่หมดนะครับ เพราะว่ามีแค่7 band แต่บางรุ่นอาจ จะมากกว่านะครับ7อันนี้มันได้แค่7นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะมา เสริมมาตัดต่ออีกครับ ตัดลูกข้างๆออกนะครับ ออกข้างๆอีกนะครับ ครับ มาลองดูนะครับ ก็ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ชายนนท์ซาวด์ เครื่องเสียงบ้านๆนะครับ วันนี้ก็ มาลองวิชาลองความรู้จากที่ได้รับมา ก็มาลองดู นะครับ การต่อยังไงก็ ศึกษาได้นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกการต่ออีกทีนะครับ วิ่งเข้ามานะครับ เข้ามาสู่ตัวล่างเลยครับ ที่เป็น EQ นะครับ แล้วก็จะออกจาก EQ มานะครับ เห็นไหมครับออกจาก EQ มาก็มาเข้าที่นี่เลยนะครับ เข้าสายเข้าเลยนะครับ แล้วก็จ่ายไปที่ power นะครับ แต่ผมกำหนดเมื่อกี้คือเรามี power ใช้แค่ตัวเดียวครับขี้เกียจไปต่อ2ตัวนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจยกมานะฮะ ก็ลองดูครับ มันต้องลองนะของแค่นี้ เป็นไงครับแม่ ฝากไว้ด้วยนะครับ นะครับ เสียงคนละแบบเลยครับ ถ้าตัดออกไป ใสกว่ากันนะครับ เสียงมันจะออกกันยังกัดๆอยู่นะ ขนาดเราตัดไปบ้างแล้วนะครับ คัดเสียงไปบ้างแล้วครับ โอเคครับ รู้สึกว่าจะใสกว่ากันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับ